อ่า มาชมกันครับสวัสดี ธรรมดาไม่กล้ามาด้วยนะเนี่ยอยู่ใกล้สมุทรสาคร <laughs> แต่ที่นี่ก็ safety
ค่ะ วันวันไม่ค่อยได้
อันนี้ นำ ชุดทองคำนะฮะชุดทองคำ ลองแกะอีกพิมพ์ดิชุดทองคำเจริญพรสองนะครับนำมาคุยพื้นเพื่อจะลงยา วันนี้นำมาส่งโรงงานสองพิมพ์เลยไหมเจ๊สาว
สองพิมพ์เลยค่ะ
เป็นบริษัทของสมงคลศิลป์นะฮะ นี่นะฮะดูคนสวยเนี่ยรับงาน รับงานรับเงิน แล้วก็ตั้งใจทำงานเดี๋ยวมาดูพยัคฆ์ด้วยเนาะ แต่ตอนนี้ไอ้ไอ้ตัวนำเลิกไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นำเลิกของเจริญพรสองเริ่มดำเนินการแล้วนะครับไม่ต้องห่วง ส่วน ราชาพยัคฆ์ตอนนี้นำเลิกเสร็จแล้วเสร็จทั้งหมดใช่ไหมสาว
ค่ะเสร็จทั้งหมดแล้ว
อันนี้สวยมากทีแรกไม่ได้ลงยานะผมเพิ่มลงยาให้ ตอนนี้ลงยาเสร็จหมดแล้วครับนำเลิกของราชาพยัคฆ์เสือสองด้านหลังก็ ก็ลงลงลงให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ส่งไปแพ็คอันนี้สบายใจได้นะครับนำเลิกเสร็จแล้วแต่ก็ ส่วนไอ้ตัวธรรมดาเราก็ลงยาไล่ไปใช่ไหม แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดู ไอ้พยัคฆ์แสนล้านที่ถามกันเยอะๆดูเนี่ยสุดสวยทั้งนั้นเลยที่ลงยาเนี่ย กับนี้ดำเนินการนะฮะคิดว่าเจ๊สาวคิดว่าประมาณ สิ้นเดือนได้ไหม
ไม่เกินสิ้นเดือนมีนา
ไม่เกินสิ้น <laughs> ไม่เกินมีนาดีกว่าอ่ารับปากเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะดูวาระการเสกพุทธาภิเษกตอนนี้ โรงงานของสมงคลศิลป์นะคุณภาพในการลงยาสีเนี่ยมาดูกันนะครับเพราะว่าก็คืบหน้าไปเยอะนะฮะประมาณ คืบหน้าไป เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ถามกันมาเยอะ ทำงานกันไม่ได้หยุดผมก็เครียดนะฮะ ส่วน ราชาพยัคฆ์ก็ก็ลงอยู่นี่นะครับนี่สามสี สามสีก็สวยเพราะงานคุณภาพแล้วเหรียญที่มัน มันมีตำหนิเจ๊สาวก็จะเป็นคนคัด คิว ซี ออกแล้วก็ไปปั๊มใหม่ ก็เลยทำให้ล่าช้าไปอีกแต่อยากจะให้ผลงานออกมา เอ่อให้คุ้มค่ากับการรอคอยแล้วก็ที่ร่วมบุญกันมานะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะไม่เกินเดือนมีนาได้รับของแน่นอนเพราะผมจะดูเลิกเสกอีกวาระสองนี่ทุกเหรียญนี่เสกหมดแล้วนะเสือนี่เสือราชาพยัคฆ์ก็ไล่ลงนะฮะนี่สีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่อัปปาก้าลงยาแดงนะฮะ
ใช่ค่ะได้จับได้
อืมแห้งแล้วนะ
นำเลย จับได้
นะครับเราก็ทำงานกันไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าเจ๊สาวก็ตอนนี้มีแต่งานผมทั้งโรงงาน <laughs> เนี่ยสีน้ำเงินนี่ก็สวยนะ
ค่ะ
นี่ก็คือเสือสองนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราก็ไล่ลงแล้วก็เอาไปแพ็คพอลงเสร็จเราก็ไปลงลงแพ็คตอนนี้กล่องเกิงมาเรียบร้อยไปแล้วรอแพ็คกับรอเสกอย่างเดียวฮะ งานก็ไม่ได้หยุดเนี่ยดู นี่ก็ราชาพยัคฆ์ลงนะฮะลงสามสี เนี่ยมันลงมือก็เลยช้าเราต้องแห้งใช่ไหมทีละสีทีละสีทีละสีนี่ก็ เอ่อพยัคฆ์แสนล้านเก็บงานนะนี่นี่ราชานี่ราชาพยัคฆ์สามสี เนี่ยน้องคนสวยเนี่ยนี่คนสวยดูหน้าหน่อยสิจ้านี่อ่าเนี่ยนะฮะน้องก็ทำงานกันทุกวัน พวกเราก็เน้นงานผลงานนะฮะ รับรองไม่ผิดหวังประมาณมีนานะ <laughs> ไม่เกินมีนานะแต่ตอนนี้ที่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งไปแพ็คใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังส่งไปแพ็คนะครับ คือคือพระเนี่ย คือลงยาหลายสีเนี่ยใช้เวลานะฮะรอรอรอหน่อยนะฮะรับรองคุณภาพ ไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ผิดหวังผมเองก็ไม่ไม่ได้หลับได้นอนมาดูมาตรวจทุกวันนะฮะ
อย่างอันนี้ก็ต้องมาต่อต่อปลายปีกอีกที
ฮะ อะไรนะ
อันนี้ต้องมาต่อปลายปีกอีกรอบนึง
อ๋อปีกนี่อ๋อสี่สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าสีสีแต่ว่าอันนี้ต้องมาต่อปลายปีกอย่างนี้รอบ
อ๋อเนี่ยเนี่ยปีกปีกเนี่ยจะต้องเป็นสีแดง
ใช่เสมาทั่วๆไปจะไม่ต่อปลายปีก
เนี่ยเสมาทั่วไปปีกเนี่ยจะไม่ลงใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันเนี้ย
ต้องต่อทุกเหรียญ
เราเราเราใส่ปีก ปีกอันนี้ก็คือเนี่ยสีแดง นี่ครับเป็นเหรียญที่สวยงามรับรองไม่ผิดหวังออกไปถ้าขายกันได้หลายพันแน่
ค่ะ
<laughs> นี่ก็คือคุณภาพของงานผมว่าอยากจะอัปเดตจริงๆแล้วนะครับในการรอคอยรับรองไม่ผิดหวังนะฮะ รับรองเลยเพราะว่าถ้าเสร็จนะผมไม่เอาไว้ บางคนด่าผมอีกว่า จะรอให้พ่อผมมาตัดริบบิ้นอะไรเงี้ยพ่อผมไม่อยู่แล้วพ่อผมเสียไปแล้ว นะครับ <laughs> ว่าจะเก็บไว้ทำไมพระทำไมไม่ออกโอ้โหถ้าเสร็จอะผมออกอะผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเพราะว่า บริจาค วัตถุประสงค์ทั้งหมดวันนั้นไปหาหลวงปู่ก็บอกว่า ผมไม่ได้ติดค้างอะไรเลยผมให้หมดแล้วที่บริจาคหมดตามวัตถุประสงค์ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่ทำวัตถุมงคลสมนาคุณกับทุกท่านที่ร่วมบุญมานะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญที่ทุกท่านที่เป็นกำลังใจแล้วก็รอคอยได้นะฮะส่วนท่านที่อาจจะผมเข้าใจนะฮะต้องขอโทษและขออภัยที่ล่าช้ามันล่าช้าจากการลงลงยาจะไปโทษเจ๊สาวก็ไม่ได้เจ๊สาวก็ทำงานเต็มที่ทำงานเต็มที่ทุกวันผมมาทุกวันเนี่ยวันนี้ก็ไปโรงงานที่ไปดูการปั๊ม เอ่อเจริญพรสองก็คืบหน้าไปเยอะ เพราะนั้นการงานทำงานขั้นตอนการทำงานเนี่ยฮะแกะบล็อกเสร็จนะฮะเอาบล็อกไปชุบเสร็จแล้วมาตีพอตีเสร็จ คิว ซี เสร็จถึงส่งมาถึงนี่ถึงลงยาเจ๊สาวอีกลงเจ๊สาวก็ ก็คัดอีกนะฮะเขาคัดอีกนะเนี่ยคัดไหม คัดไม่สวยนะมีตำหนิเจ๊สาวคัดออกอีกสีเปลี่ยนคัดออกเพราะฉะนั้นงานทุกขั้นตอนของเราเนี่ย จะมาตรฐานแล้วก็ จะไม่อยากบอกว่างานผมทำเนี่ย คือไม่ได้เคยเกี่ยงเรื่องเรื่องราคาในการทำนะฮะจะเป็นโรงตีอย่างทองแดงเนี่ยเราตีอ่ะยี่สิบสองบาทเรายังตี
ค่ะ
เราไม่ได้ตีถูกเราตียี่สิบสองบาทนะบอกให้ท่านผู้ชมเลยนะฮะเพราะว่า เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ที่เป็นกำลังใจมาก็ขอขอบคุณมากแต่ที่ผมล่าช้านะก็ต้องขอบกราบขออภัยนะฮะที่ล่าช้าแต่เราว่าตั้งใจทำให้ผลงานออกมาทรงคุณค่าแล้วพิธีเราก็พิธีใหญ่ที่สำเร็จไปแล้วครั้งหนึ่งที่บอกว่าตอนนั้นปั๊มเสร็จเราก็ปลุกเสกไปเมื่อวันที่เก้าธันวาพอเสกเสร็จแล้วตอนนี้มาลงยาพอลงยาเสร็จเดี๋ยวเอาไปเสกอีกนะฮะเสกครั้งที่สองวันละสองทีนี้ก็จะรับพระกันได้ก็อดใจรออีกนิดนึงครับ ไตรมาส สติกเกอร์อ๋อกล่องนี้ผมซีลหมด อ่ากล่องของ อ่าสื่ออ่าพยัคฆ์แสนล้านแล้วก็ราชาพยัคฆ์นะฮะแล้วก็เจริญพรสองเนี่ยกล่องเราจะซีลหมดกล่องเรียบร้อยแล้วสั่งมาหมดแล้ว ไตรมาสล่ะครับไตรมาสก็น่าจะสิ้นเดือนนี้แหละครับ ไตรมาสก็ทีมงานของเอพุทธศิลป์นะฮะกำลังต่อโค้ดอยู่กับแพ็คอยู่อยู่ที่นครสวรรค์นะฮะพระเสร็จหมดแล้วเขาแพ็คเสร็จแล้วบรรจุเสร็จแล้วก็ดูฤกษ์ปลุกเสก นะฮะแล้วก็เราก็จะนำชุดนี้ไปปลุกเสกวาระสองแล้วหลังจากนั้นแพ็คเสร็จ ลงยาเสร็จก็ไม่เกินเดือนมีนา
ค่ะ ค่ะ
นะเนี่ยฟังจากเจ๊สาวไม่เกินนะไม่เกินมีนานะเดี๋ยววันหลังจะได้ไม่ต้องด่าผมด่าเจ๊สาว <laughs> เพราะเราก็ทำงานเพราะงานมันช้าเพราะว่า ต้องต้องรอสีแห้งแต่ละสี
ใช่ค่ะ
ทำมีมีสามสีเราต้องคุยพื้น คือเหรียญเนี่ยถ้าคุยพื้นจะสร้างความงดงามให้กับเหรียญทรงคุณค่าก็เลยต้องต้องยอมนานนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยอมนานหน่อยนะก็แต่ไม่ผิดหวังเนี่ยฮะมาดู เนี่ยไอตัวคุยพื้นมีไหมเจ๊สาว
อันนี้ก็เป็นตัวคุยพื้น
พื้น
อันนี้ก็เป็นตัวคุยพื้น
อ๋อนี่คุยแต่ยังไม่ได้ลง
ใช่
นี่ครับ พื้นที่คุยแล้วแต่ยังไม่ได้ลงยาเดี๋ยวจะให้ท่านชมตอนที่อันเหรียญที่ลงยาตอนนี้เหรียญก็คืบหน้าไปเยอะเหลือเหลือ นี่อัปปาก้านะฮะอัปปาก้าคุยพื้นเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่ารอลงยาอีกสีเนี่ยต้องรอสีแห้งสีน้ำเงินแห้งแล้วก็มาสีแดงแห้งแล้วก็มาลงยาพื้นนะครับ นะครับ โอ้ขอบคุณมากครับทุกท่าน คุณพี่ชิดเอ่อพี่สมหวังครับรอได้ ครับขอบคุณมากรอจนเหงือกแห้งแล้วครับคุณดาวเรืองครับก็รอนิดนึงครับมาถึงขนาดนี้แล้วเราเดินทางมาไกลนะครับ ก็ท่านที่ศูนย์จองก็เราเห็นใจทุกท่านแต่ว่าเราก็ตั้งใจทำงานออกมาให้สวยงามตัวไหนตัวที่ นี่คุยพื้นแล้วนี่สีม่วงนะ นี่ครับแห้งแล้ว นี่อันนี้พอคุยพื้นแล้วสีจะสวย เนี่ยนะครับ
พื้นยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งนะ เนี่ยครับเริ่มเสร็จแล้วก็ส่งวันนี้ก็ส่งไปชุดหนึ่งนะลงยาไปไปไปแพ็ค
ค่ะใช่
นะครับไล่ไล่ส่งไปราชาพยัคฆ์ก็ไล่ลงนะครับชมราชาพยัคฆ์เนื้อเงินอยู่ไหนวะ
อยู่ในกล่องแล้วค่ะ
อยู่ในกล่องแล้วจะส่งไปแพ็คแล้ว ชุดนำฤกษ์อันนี้ราชาพยัคฆ์อันนี้อัปปาก้า อันนี้เดี๋ยวติดมือเลย อืม เนี่ยครับ นั่งเช็ดนั่งทำกันโอ้โหเสือทั้งนั้นเลย อ่านี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโทษ นี่นี่ตัวตัวนี้ตัวตัวธงชาติเนาะ
เราลุ้นค่ะ
เออเสือหนึ่งลุ้นนี่แพ็คแล้วเดี๋ยวจะไปแพ็คแล้วนะครับ จะไปแพ็คแล้วมาดูกันหน่อยนะเออ นี่จะส่งไปแพ็คแล้วนะครับตัวนี้สีธงชาติสวยงามมากครับ เป็นงานที่เรียบร้อยแล้วก็ ออกมาสวยงาม ขอบคุณมากครับคุณณรงค์รอได้ขอบคุณครับ คุณมานพสวัสดีครับ คุณวราพรแซ่ลิม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ฮะ ก็ท่านที่ด่ามาก็ต้องขอเข้าใจนะครับยินดีรับคำติชมแล้วก็ เดี๋ยวดูเนื้อเงินดิสาวไอ้มีไหม ไอ้ราชาพยัคฆ์ ราชาพยัคฆ์อันนี้อันนี้เนื้อทองคำทีนี้นำเลิกก็เสร็จแล้วราชาก็ไล่ทำ
อันนี้ซาตินก่อน
นี่ซาตินสวยงามมาก นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อซาตินแพ็คอยู่ในถุงไม่ต้องแกะนะฮะดูอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าซาตินลงยาใช่ไหมสองสีอะ
ยาเหลืองค่ะ
อ๋อลงยาเหลือง
จีวรส้ม
ชีวรส้มยาเหลืองครับนี่คือซาตินเสือสองนะฮะราชาพยัคฆ์ เสร็จแล้วครับ ใกล้ๆไล่เลี่ยกันเลย เดี๋ยวผมออกทีเดียวจะรับไม่ทันเลยผมผมตีไปเรื่อยเลยครับ คือตีไล่นะฮะตีไล่ทุกๆรุ่นที่มันจะต้องเอ่อเป็นเป็นอ่าอ่าไตรมาสออกแล้วก็ราชาออกนี่นี่ตัว เนื้อชนวนลงยานะครับ นี่ก็แพ็คเกียมไปเกียมไปแพ็คแล้วใส่ถุงก็ถุงละร้อยองค์ เพราะว่าเราลงยาทุกองค์ในกล่องเนี่ยลงยาทุกองค์มันก็เป็นเหตุทำให้แบบผลงานออกมาช้า อันนี้คือ
เสือสองเลย
เสือสองอันนี้นำเลิกด้วยแหละ
น้ำเลือก
นี่นำเลิกครับเสือสองสวยมากครับ
สีดำยังไม่แห้ง
สีดำยังไม่แห้งอุ้ยไม่กล้าจับ
นี้ ทองฝาบาทสอดไส้ทองแดง
ฝาบาทสอดไส้ทองแดงก็สวย
ขอบม่วงค่ะ
ขอบม่วงครับนี่ครับ สอดไส้ทองแดงนะครับ อันนี้ราชาเสือสอง นี่คือยังไม่แห้งเลยเนี่ยผมยังก็ค่อยๆจับเลย ก็เร่งงานทุกวันนะฮะต้องการให้ ให้ที่รอคอยเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ คุณเดชาพัฒน์ขอบคุณมากครับที่รอได้ ปลุกเสกเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้อีกทีนะครับ พร้อมกันเลยเที่ยวนี้จะออกพร้อมกันฮะไม่ไม่ออกนำเลิกก่อนนะฮะ ชี้แจงเลยถึงเสร็จแล้วก็ยังไม่ออกตอนนี้ราชาพยัคฆ์ผมเนี่ยเสร็จแล้วนำเลิกนะฮะเนี่ยอยู่นี่ แต่ว่า ตาม เหมือนแบบเที่ยวก่อนเนี่ยออกออกไอ้ไอ้พยัคฆ์แสนล้านไปก่อนแล้วก็มานั่งทำเนี่ยฮะ นี่ถ้าไม่ลงยานะผมแจกไปหมดแล้ว
ทองแดง
นี่ทองแดง
หน้าฝาบาท
หน้าฝาบาทนะฮะลงยาแดงขอบแดง โอ้โหสวยมากนะครับ เนี่ยก็ก็อย่างที่ให้ดูนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ที่เพราะว่าเราปลุกเสกแล้ววาระหนึ่งแล้วเราก็มาลงยาไล่ไล่ลงยาเสร็จก็ เดี๋ยวไปเสกวาระสองอีกทีหนึ่งนะครับต้องการให้ ความเป็นสิริมงคลนะฮะในการทั้งพิธี ทั้ง ความงามของเหรียญทุกเหรียญนี่สีเขียว ไอ้นี่ ไอ้สตะ
สามบาท
ฝาบาทใช่ไหม อ๋อฝาบาท ฝาบาทลงยาจีวรแล้วก็พื้นเขียวครับ นี่นี่คือคือคือเสือราชาพยัคฆ์นะครับ ส่วน พยัคฆ์แสนล้านก็ ไปแพ็ค <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ โอ้ยเหนื่อย ให้สาวก็เหนื่อยไปด้วย <laughs> ทำงานกันไม่ได้หยุดใช่ไหม หยุดไหมทำโอถึงกี่ทุ่ม เที่ยงคืนทุกคืนนะฮะก็เห็นใจนะฮะเห็นใจแต่ก็นี่คือการทำงานนะครับ หนึ่งลังเก็บยาโอ้โหขอบคุณมากครับ นี่คือการทำงานของพวกเรากับทั้งช่างทั้งโรงงานนะฮะแล้วลูกเด็กที่ทำงานเนี่ยก็ตั้งใจทำงานให้เราเพราะว่าผมไปรับปากเด็กไว้ว่า เสร็จงานนี้ต้องเลี้ยงโต๊ะจีนเขาด้วยไงเขาก็เลยทำกันไม่หยุดเนี่ย นะ ตกลงใครเอามั่งวะโต๊ะจีนกินไหม
ไอ้จอนนั่นอยากได้พระมากกว่าเสื้อขาว
เอาเอาเสือขาวเดี๋ยวเอาเสือมาแจกคนละองค์
ใช่
เอาไหม ใครเอามั่งยกมือเอาใครยกมือโอ้นี่ครับขนาดช่างยังอยากได้พระของเรา <laughs> คืออย่างเจ๊สาวเนี่ย น้อยใจเมื่อไอ้ราชาพยัคฆ์เออพยัคฆ์แสนล้านครับนำเลิกผมไปรับปากไว้ ผมก็ไม่มีเลยต้องไปซื้อเขามาสามแสนสามมาให้เขาฟรี ทิปเขาให้เขาได้ทำงานให้เรานี่ไม่ได้เก็บเงินเขานะเนี่ยซื้อสามแสนสามเขาก็จะเอาไว้ห้อยแล้วก็พวกนั้นก็จะแจกคือญาตินะครับแล้วก็จะเอารูปอของ พยัคฆ์แสนล้านกับราชาพยัคฆ์ติดที่โรงงานเลยถือว่าเป็นผลงานของเขาชิ้นโบแดงในรอบปีนะฮะ เขาบางคนก็ด่าบอกข้ามปีบ้างอะไรบ้างผมไม่อยากข้ามเลยปีอ่ะมัน เอานะดีแน่นอนนะครับแล้วก็ ทุกคนต้องมีความเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้พระที่สวยงามแล้วก็ทรงคุณค่าในอนาคตจะมีราคามูลค่านะครับ แล้วก็ จะเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เมื่อพระ ประมาณไม่เกิน ไม่เกินเดือนมีนาเนี่ยเรา ใช่ไหมวะกุมภามีนา นะครับจริงๆแล้วผมอะอยากจะออกเดือนกุมภาเนี่ยแต่คิดว่าคงไม่เรียบร้อยเลยบอกเผื่อไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำการแพ็คอีกตอกโค้ดเรียบร้อยหมดนะครับทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็รอคอยอีกนิดหนึ่งก็กราบขออภัยทุกท่านนะครับที่ ที่รอคอยมาถึงวันนี้นะฮะ เจริญพรสองเจริญพรสองกำลังกำลังทำก็มาแล้ววันนี้นำเลิกนี่ไงเมื่อกี้ให้ดูทองคำแล้วก็ ชุดทั้งหมดเสร็จหมดแล้วมาลงยาแล้วนะครับก็ไล่ไปครับรับรองว่าเสร็จแน่ได้รับพระแน่ทุกคนที่ร่วมบุญมานะครับแล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ รอคอยมาถึงวันนี้ อัปเดตไตรมาสไตรมาสต้องให้ทางทีมงานเอพุทธศิลป์นะฮะอยู่ที่นครสวรรค์พอดีผมต้องวิ่งไปนครสวรรค์ถ้าจะอัปเดตแต่ว่าคุณเอเขาลงให้ดูทุกวันนะครับเอ่อเข้าไปในเพจเอพุทธศิลป์นะฮะเอพุทธศิลป์เขาจะลงว่าไตรมาสอ่ะมีอะไรเสร็จนะครับแล้วก็ แล้วก็ลงว่าเอ่อมีลงยาอะไรบ้างเขาลงทุกวันนะครับห้าพิมพ์นะที่ผมดูอยู่ พอดีเขาไม่ได้มาลงในเพจผม สวัสดีครับ ที่รอคอย <laughs> อ้าวไม่มีอะไรวันนี้ก็อยากให้ดูงานที่เราทำนะฮะเนี่ยก็ผลงานก็ออกมาอย่างที่เห็น นะฮะแล้วก็เจ๊สาวก็เต็มที่เลิกเที่ยงคืนทุกคืน เนี่ย นี่คือราชาพยัคฆ์แล้วก็ พยัคฆ์แสนล้านก็กำลังดำเนินการแล้วก็ส่งไปแพ็ควันนี้ส่งไปกี่กี่ร้อยไม่รู้
อันนี้ เหรียญเงินทั้งหมด
เนื้อเงินทั้งหมดอ่าวันนี้เนื้อเงินทั้งหมดไปแล้ว ก็มีทีมงานแพ็คอีกที่หนึ่งเดี๋ยวไปจะไปดูในการแพ็คนะฮะแพ็คก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนนี้ส่งไปก่อนไม่มีเวลาวิ่งไปมันอยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน ไอ้กล่องกับแพ็คอยู่อีกที่หนึ่งนะครับอุ๊ย นี่ครับก็คือผลงานที่ ที่เราทำเริ่มเริ่มใกล้ใกล้เดินทางมาไกลแล้ว ถึง เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะก็ต้องการที่ที่คัดออกก็คือที่มีตำหนิ นะครับที่มีตำหนิก็จะคัดออก คัดออกว่าแล้วก็ไปปั๊มมาใหม่ก็เลยล่าช้าไปอีก ต้องการออกมาให้มันสวยรับรองว่าสวยทุกองค์นะครับรับรองสวยแน่สวยแน่ ไม่ผิดหวัง นี่ครับ ไม่ใช่ของ <laughs> นี่ นี่เป็นอาปาก้า
ค่ะ
คุยพื้นแล้วนะครับคุยพื้นแล้วแต่ยังไม่ได้ลงแต่ลงก็เนี่ยต้องลงสีเขียวแห้งแล้วก็มาลงสีแดงพอสีแดงแห้งก็ถึงจะลงพื้นนะฮะนี่ก็คือตัว พยัคฆ์แสนล้านใกล้ใกล้แล้วใกล้มามากนะฮะคืบหน้าไปเยอะมากนะครับวันนี้ ที่ไม่ได้อัปเดตไม่อะไรก็ต้องขออภัยเพราะว่า ก็ รอคอยกันมาขนาดนี้นะครับเจริญพรกลาง มาอย่างเจริญพรกลางบล็อกเสร็จมาแล้วเริ่มตีแล้ว นะครับเริ่มตีแล้วไม่ต้องห่วงไล่ทำทุกรุ่นนะครับไล่ทำทุกรุ่นวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ๊สาวอ้าวทักทายลูกค้าหน่อยยินดีแล้วตั้งใจทำให้สวยนะ ไม่ต้องห่วง สอมงคลศิลป์ผมก็ไว้ใจเพราะว่าไม่ได้ไปทำที่อื่นเลยลงยานี่ก็ให้ให้เจ๊สาวทำเพราะว่างานออกมาไม่ผิดหวังนะครับ ก็รอคอยอีกนิดหนึ่งนะครับไม่เกินมีนากลางน่าจะกลางกลางเดือนหรืออะไรเงี้ยจะได้เสกแล้วก็รับพระกันได้ไตรมาสก็น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะเสร็จนะที่คุยกันนะเอกำลังเอ่อพ่อเจ๊สาวกำลังลงยาอยู่ เออเนี่ยเนี่ยคืองานเนี่ยแบ่งกันพ่อเจ๊สาวก็ลงยาไตรมาสอยู่ ก็เร่งเห็นบอกเร่งอยู่ใช่ไหม เร่งอยู่นะครับใกล้เสร็จแล้วครับก็ต่อโค้ดอยู่แล้วก็แพ็คอยู่ก็รออีกนิดนึงนะฮะต้องกราบขออภัยทุกท่านขอโทษจริงๆ จะให้คำติชมคำด่ายอมรับได้หมดนะฮะพันที่มีพระที่จองที่ทำบุญมานะครับ รอพยัคฆ์ครับพี่ได้เลยครับขอบคุณมากนะฮะคุณนงรัก เจริญพรกลางครับกำลังทำเลยฮะทุกอย่าง ถ่ายรูปให้ชมหน่อยถ่ายรูปอะไรเอ่ย <laughs> ก็เดี๋ยวผมผมจะถ่ายรูปแล้วก็จะอัพอยู่ในเพจตลอดขอบคุณจากใจจริงขอบคุณเจ๊สาวโอ้โห ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณเจ๊สาวแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านพยัคฆ์แสนล้านเพิ่มแถมนอกลังอีก <laughs> โอ้โหทำไม่ทันแล้วหรือแถมเยอะมากนะไอ้ราชาพยัคฆ์เนี่ยโอ้โหทำนี่แถมห้าเหรียญเนี่ยไม่มีหรอกโอ้โหแล้วก็ เจริญพรสองนี่แถมไอ้หน้าทองคำอ่ะสององค์อ่ะ โอ้โหรู้ไหมว่าค่าทองเท่าไหร่อ่ะยี่สิบกว่าล้านนะ <laughs> คุ้มอ่ะก็ทำให้คุ้มเอ่อเหลือได้ทำบุญนะฮะได้ได้สร้างตามวัตถุประสงค์ของหลวงปู่ตามดำริแล้วก็ผลงาน สมนาคุณด้วยเหรียญวัตถุมงคลแล้วก็พิธีดีๆอย่างนี้ให้กับทุกท่านครับวันนี้ก็รบกวนเวลาทุกท่านเท่านี้นะครับก็มีอะไรก็ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับผลงานต่างๆตอนนี้คืบหน้ามาได้เยอะนะครับก็ที่รอคอยกันมานานต้องขออภัยแล้วที่มันล่าช้าก็เหตุเพราะว่าเนี่ยผลงานอย่างนี้ไม่ไม่อยากว่าใครเพราะว่าถ้างานไม่ดีผมก็แก้ ยังไม่อยากจะบอกว่าผมรื้องานไปเยอะหลอมทิ้งไปก็ต้องเยอะหลายหมื่นนะฮะไม่อยากบอกเพราะว่าไม่สวยหลอมเลยผิวไม่ดีผิวเนื้อไม่ได้มาตรฐานผมทิ้ง ไม่ได้ทิ้งเอาไปหลอมแล้วก็ตีใหม่มันก็เลยล่าช้าไปอีกก็ ก็จะพูดไปก็จะเป็นการแก้ตัวเพราะนั้นรออีกนิดเดียวนะใกล้ความจริงแล้วนะครับ วันนั้นก็ไปกราบหลวงปู่แล้วเดี๋ยวก็จะหาฤกษ์นะครับหาฤกษ์ปลุกเสกให้ท่านอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจมาแล้วก็ ก่อนอื่นผมก็ขออวยพรให้ท่านและครอบครัวนะครับโดยบารมีของหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะครับจงคุ้มครองแล้วก็ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาสวัสดีครับ